พี่น้องตื่นเช้ามามากินข้าวค่ะ แต่สั่งเป็นอาหารชุดนะคะ ไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์เพราะบุฟเฟ่สองร้อยห้าสิบเฮาสิกินบ่คุ้มได้บาท ฝนตกอีกแล้ว รถเราจอดฝั่งไหนโอ้นู่น นี่ค่ะ รถจอดสีดำๆพูน มากับผู้ชาย วันนี้เปรย์ผู้ชายอีกแล้ว Egg Station เฮ้ยเขามีสถานีทอดไข่ด้วยนะ เอาไหมสองร้อยห้าสิบ นี่เขาจัดมาให้แล้ว ฮะ
น้องไอ้กุ้ง
เหรอ
อืม
เมื่อคืนนี้เหรอ
อืม
บ่าวบาทเพิ่นอยากเป็นฝรั่งพี่น้อง มีหน่อยกินข้าวต้มปลานะจ้า
กินอเมริกัน
บ่าวบาทอยากเป็นฝรั่ง เบื่อเนาะ เบื่อคนเป็นฝรั่งจัง เก้าอี้มันไกลกว่าโต๊ะอ่ะ อืม แค่ออเดิร์ฟเราก็ครึ่งท้องแล้วนะบาท ถ้าเราไปเอาบุฟเฟ่นี่เรานั่งมองเลยนะ บาทบาทเป็นฝรั่ง ยิ้มสิบาทหน้าปกสิสวยๆสิยิ้มยิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม เออ แฟดำจ้า เอาอีกไหม
อืม ได้นะครับ
นี่ไง
ไม่บัสก็กินเข้ม
นี่แต่เมืองฝรั่งนะเมื่อเจอฝรั่ง โอ๊ยไม่ทาย ทายยันเลย อุ้ยช้อนเนาะ ตะมุตะมิแท้ ร้านเพชรมันเปิดกี่โมงวะ ร้านพลอยจ่าอยากได้สีเขียวไง พระที่ทำจากไอ
ชื่อไงได้จ้ะ
เออพระที่ทำจากพลอยอ่ะ เก้าเก้าอยู่นะ
เก้าสิบเก้าบาท
เออ
จริงเหรอวะ
จริงดิถามแล้วเมื่อวานเอาเลยไหมคะเดี๋ยวถ่ายรูปไปถามเพื่อนก่อนค่ะเขาเกิดวันไหน
บ้านเกิดวันไหนสีอะไร
มันเหรอ
เกิดวันเสาร์
ในรูปนี้เขาบอกอยู่ ตาสีเขียว น่าจะเสาไหม
เสาร์สีม่วงแล้ว
ดูดิในโพสต์น้อยมี ในเฟซมันบอกสีอยู่
โอ้ นายสีแข็งเด้
เอาไหมอ่ะ
กินเสร็จแล้วไม่จ่ายได้ไหม
บ้าดิมึงออกจากประตูเขาได้ไหม เขามีกล้องไหนอย่าเล่นนะ
อย่าเล่นเกินระบบ
สามร้อยมันสิเอา ขาแง่เข้าประตูขังหนึ่งหมด อาหารเช้าชุดร้อย ร้อยห้าสิบถ้าเรากินบุฟเฟ่ต์สองร้อยห้าสิบแต่เรากินบ่หมดดอกพี่น้องบุฟเฟ่ต์ ต้องกินแบบนี้มันต้องนอนนวดขา เมื่อคืนถ้าไม่มาหาโรงแรมเราก็ได้นวดนะคนละชั่วโมง เราทันนะ
อืม
ทานมันเป็นหกทุ่มนะ
อืมตัวมันก็สั่งงานอยู่ชุดเหมือนกัน
อืม บุฟเฟ่ต์กินไม่ทันหรอก ไม่ใช่กินไม่ทันกินไม่หมดกินไม่ไหว ว่าจะกินปูดูเยี่ยมจะได้ไปเวลาพี่น้องฝนตกขึ้นหึนี่
อ้าวไปก่อน
อมเร็ดอมเร็ด อ่ะมา มีแฮมด้วย
เยอะอยู่นะ
จะจะหักนะ เธอก็ขยับขนมปังออกเลย
เอาเลย แบ่งกันเลย
เอาอะไร
นี่แบ่งกันเลย
หืม เดี๋ยวก็ต้มปลาขึ้นมา
ยังมีอะไรอีกล่ะ
ทำไมหิวแต่น้ำวะ
คอแห้งอ่ะ
อืม
อาหารเมื่อคืนมั้ง น่าจะอาหารเมื่อคืน
อืม จะกินน้ำน้ำก็เป็นน้ำแข็งซะ เย็นเกินตู้เย็น
แต่กับข้าวอร่อยอยู่นะเมื่อวาน
อร่อย ค่ะขาหมูอร่อยอ่ะ
ดีเลยนะ
มันไม่เลี่ยนกรอบดีมากเลย
เห็นแล้วกับข้าวแล้วเป็นไรไม่รู้
มันอิ่มทิพย์ไง
เบื่อ
นมหวานน้อยไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินเหมือนกัน
ต้มปลาก็ลอกกับต้มปลาแซ่บบาด ผัดเป็นฝรั่งไว้
ได้อยู่ เพื่อได้เมียฝรั่ง
โอ้หิวน้ำอีหลีเด้นี่
เขาหาแฟนฝรั่งทำได้ไงวะ หามั่งเลย
กูเมื่อยเด้ สิได้อุ้มหลานหัวหลังหัวแดงหัวดำ หัวหยอง
นี่ครู
บาด บาดคนต่างมันเลือกหลายพี่น้องจะสิได้ อุ้มบ่หลานข่อย แต่บรรยากาศดีนะ เขามีแอร์พัดลมแอร์ให้เป็นจุดๆด้วยนะตรงเขาเอ่อตรงที่เราไปนั่งอ่ะตรงฟอนต์ ขั้นมือสงสัยจะได้เงิน
ได้ตังค์
ลอตเตอรี่ใบเดียวไม่ใช่หายแล้วหรือ หอบหน้าหอบหลังแต่อยู่พังผู้อันผล เกือบได้หมื่นหนึ่ง ลอตเตอรี่ใบที่แล้วอ่ะ ก็อย่าดูเลยว่าเบอร์อะไรจำไม่ได้ด้วยมีใบเดียว อืมอืม
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอน้ำเปล่าเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ขอบคุณ ตาเซบบ่ อุ้ยร้อยห้าสิบก็อลูอลานะมึง ถ้าให้บาสเนี่ยมันจะสลัดออกทั้งสามช้อนนะ เพราะคนกลัวผัก อืม ขอบคุณค่ะ
เพิ่มหนึ่งพี่เพิ่มหนึ่งนะ
เดี๋ยวเราก็ไปเอาเองก็ได้
ข้าวต้มปลาดอนหลี เนื่องจากเมื่อคืนเรามีน้ำชาเราก็เลยจะสวยหน่อยเราก็จะกินเผ็ด แต่เมื่อวานนี้พริกที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนะ
อืม
เผ็ดแบบ เผ็ดจริงอ่ะเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดอร่อยอ่ะ
เป็นแบบจริงจัง
อืม อืม โอเค ขอกินก่อนเด้อ กินลมชมบรรยากาศด้วยท่ามกลางสายฝนนะจ๊ะ